Hello everybody เจอกันในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมาเรียนเรื่อง Ostrich โดยคุณครูอารีย์ ทองนิตย์ Ostrich นกกระจอกเทศ เรามาเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับนกกระจอกเทศ ภาษาอังกฤษคือ Ostrich นะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือประเภทนะคะ ส่วนที่2ก็คือการบอกรายละเอียดของนกกระจอกเทศ อันแรกคือ category คือประเภทหมวดหมู่ Ostrich ก็คือนกกระจอกเทศ Record ที่บันทึกหรือรายงานไว้ก็คือเป็น biggest bird นะคะ เป็นนกที่ใหญ่ที่สุด ส่วน home บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ คือ Africa ก็คือแอฟริกาค่ะ Size ต่อไปขนาดของนกกระจอกเทศนะคะ about 2.5 meters tall, weight from 100 to 160 kilograms นะคะ สูงประมาณ 2.5 เมตร น้ำหนักประมาณ 100 ถึง 160 กิโลกรัม What it looks like ลักษณะของนกกระจอกเทศมันเป็นยังไงนะคะ Black feathers, long neck and legs, small wings คือมีขนสีดำ คอและขายาว ปีกเล็กค่ะ ต่อไปเป็น ability ความสามารถพิเศษของเขานะคะ Can run fast but cannot fly ก็คือสามารถวิ่งได้เร็วนะคะ แต่บินไม่ได้ Food อาหารของนกกระจอกเทศคือ grass and leaves หญ้าแล้วก็ใบไม้ ให้นักเรียนวาดภาพนกกระจอกเทศจำนวน1รูปพร้อมระบายสีและเขียนข้อมูลนกกระจอกเทศที่กำหนดให้ลงในสมุดแบบฝึกหัด See you again แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ.